สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้มาทักทายผู้ชมทางบ้านค่ะ อยู่ที่ตลาด ฟิตวิลเลจค่ะ อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ซึ่งวันนี้นะคะ เป็นตลาดนัดต้นไม้นะคะ วันนี้แลนแลนจะพาผู้ชมทางบ้านค่ะ มาอัปเดตราคาแล้วก็มาดูว่าตลาดนัดแห่งนี้ ราคาเป็นยังไงบ้างนะคะ ที่เรายืนอยู่นี่นะคะ ก็จะเป็นซอย 8 นะ อันนี้ซอย 7 กับซอย 8 คู่กันนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศด้านในนะ ชมกันไปเรื่อยๆนะคะผู้ชมค่ะ แล้วก็แลนจะพยายามอัปเดตราคาให้ผู้ชมทางบ้าน ร้านแรกเข้ามาก็จะเป็นดอกชบาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็อุ้ยพริกเม็ดกลมๆดูค่ะดู พริกสวยงาม สวยด้วยแล้วก็ทานได้ด้วยนะคะ แล้วจะมีดอกชบา อันนี้ดอก อะไรคะ ดอกพุดเหรอ แล้วจะมีเชิญชมด่าง เชิญชมด่าง มีกุหลาบพันปีด้วย กุหลาบพันปี สวัสดีค่ะ กุหลาบพันปี สวัสดีค่ะ อย่างนี้ต้นเท่าไหร่คะ
500 บาท
500 บาทนะ มีกุหลาบพันปี อุ้ยถูกนะเนี่ย 500 บาท ซื้อได้เลยนะคะเนี่ย ไปเห็นตลาดอื่นนะคะผู้ชมค่ะ 700-800 นะ อันนี้เขาเรียกดอกอะไรคะ
ซันเวียครับ ซันเวียแดง
ซันเวีย ซันเวียแดงนะคะ ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้250
250 บาท อุ้ยไม้สวยๆ ราคาถูกๆ แล้วก็จะมีสนหลายชนิดนะคะ ร้านนี้ก็จะตั้งประจำอยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่ครับ
ทุกวันเสาร์อาทิตย์
ต้นซอย8
ต้นซอย 8 นะคะ ถ้าผู้ชมทางบ้านมาแวะมาชมกันนะคะ มีดอกไม้หลายอย่างหลายชนิดเลยค่ะ โอ้โห มะลิ สวยมากเลย เนี่ยชอบดอกชบาจังเลย ดอกใหญ่ๆ สวยๆ แล้วก็มีหลายสีค่ะ สีแดง สีชมพู แล้วก็สีส้ม สีส้ม ไม้สวยๆ ทั้งนั้นเลย แวะมาชมกันนะคะ ขอบคุณน้องนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
พวกไม้ด่างกระบอกก็มีอยู่
อันนี้ร้านเดียวกันเหรอ
ได้ครับ
อ๋อเหรอ มาพี่ขอดูเปาะหน่อย อัปเดตราคาเปาะกันค่ะผู้ชมค่ะ โอ้ย เดี๋ยวต้องขอเบอร์เอาไว้นะเนี่ย เปราะอย่างเงี้ยเปิดราคาไปที่กระถางเท่าไหร่คะ
150 บาทครับ
150 บาท
ใช่
อุ้ยตายแล้ว ถูกมาก
ขายให้ไปทำต่อกันเล่นๆ
ถูกมากเลยนะคะ แล้วอย่างเงี้ย
อย่างนี้100 เดียวครับ
อย่างงี้100 เดียว เอ๊ะ มันเขา
ราคาหน้าร้านนะครับ
ราคาหน้าร้านนะคะ ราคาหน้าร้าน อันนี้ส่งออนไลน์ไหมคะ
ส่งครับ
ส่งเนาะ
ใช่
ส่งแล้วคิดค่าส่งยังไงคะ
ค่าส่งก็ต้นละ80 บาทถึง150อะครับแล้วแต่ต้น
เอาเป็นว่าราคาส่งต้นละ 80 บาทนะคะผู้ชมคะ 80 บาท แต่จริงๆกระถาง 5 นิ้ว 5.5 นี่ก็น้ำหนักก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะเพราะว่ามันมีน้ำหนักนะคะผู้ชมคะและอีกอย่างเวลา
ใช่
มันมีค่าใช้จ่ายในการแพ็คด้วยแพ็คไม้ก็ต้องแพ็คให้ดีเนาะ
ใช่ครับ
การขนส่งจะได้ไม่ต้องช้ำนะคะถ้าใครอยู่ไกลนะคะใครอยากจะเลี้ยงเปาะค่ะบอกเลยนะอันนี้เป็นสีม่วงนะคะผู้ชมค่ะเนี่ยนี่เป็นสีม่วงสวยมากนี่100 บาทนี่150 บาทราคาเริ่มต้นที่ 150 บาทเนาะแล้วอย่างกระถางใหญ่ขึ้นมาเนี่ย2 ยอด
150 บาท ถ้าเป็นฟอร์มนี้ก็ 200 บาทครับ
อันนี้200 บาท
อันนี้ดอกไม้ไฟนี้ก็200
อุ้ยพี่ขอชมหน่อยดอกไม้ไฟ
เปาะดอกไม้ไฟ
อ๋อ อุ้ยสวยค่ะสวยเนี่ย ผู้ชมค่ะบอกเลยนะคะว่าจับตาไว้นะเปราะเนี่ยเพราะว่าตอนนี้มีหลายๆสวนซุ่มทำกันอยู่นะคะแล้วก็มีจีนเข้าไปเลือกซื้อเลยนะคะจีนเริ่มเข้ามาเก็บแล้วใครอยากซื้อเนี่ยตอนนี้เปราะสวยๆแบบนี้นี่คือผ่านการพัฒนานะคะจากเปราะป่าที่เป็นสีเขียวหรือว่าลายนกคุ้มแบบนี้นะคะก็ผ่านการพัฒนามาเป็นสีสันแบบนี้สวยงามมาก100 บาท150 บาทจนถึง200 บาทส่งออนไลน์นะคะค่าส่งคิดอยู่ที่80 บาทแล้วนี่ล่ะคะ
เซเลน 250 ครับเซเลนดิพิตี้
เซเลน 250 บาท
250 บาท
เซเลนดูค่ะดูสีเขาอันนี้แดดจะสะท้อนแสงหน่อยนะคะเนี่ยเห็นไหมอันนี้เห็นสีชัดเลยเนี่ย250 บาทตรงนี้มีอยู่3ต้นต้นใหญ่ละคะ
300 บาทครับ
300 บาทเนาะ จะมีเปราะแล้วก็จะมีเซเลนนะแล้วก็ดอกไม้หลายๆชนิดค่ะขอเบอร์ฝากไว้ด้วยค่ะ
ใช่088ครับ
088
879
879
5738ครับ
5738 ตามเก็บเปราะกันนะคะส่งไปรษณีย์นะใครบ้านอยู่ไกลค่ะเปราะสวยๆแล้วก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรขยายสายพันธุ์ง่ายเนาะเพราะแตกหน่อเร็วเนาะ
ใช่ครับ ใช่พัฒนาสายพันธุ์มาแล้ว
โอเค ค่ะพี่ขอบคุณน้องค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะไปกันต่อค่ะผู้ชมค่ะ ตรงนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นใบก้ามปูดินปลูกที่ผ่านการหมักแล้วอันนี้กระสอบเท่าไหร่คะ50 บาท ฤดูที่ผ่านมามันมีเยอะเหรอคะ นี่ถือว่าราคามันลดลงมานะ ช่วงนี้เนาะอ๋อช่วงนี้
หน้าฝนครับ
หน้าฝนเนาะ
หน้าฝนจะของน้อยหายาก
ใช่ไหมคะเอ๊ะแต่ตอนนั้นพี่มามันราคาแพงกว่านี้อ่ะ
10 บาทนะครับผม
ค่ะ ใช่ไหมคะอ๋อนี่50
ครับผม
บาท
จริงแล้วมันร้อยแต่ว่าปรับราคามายืนพื้นเลย50 บาทสองกระสอบ100ซื้อขายง่าย
อ๋อคือปรับราคาลงมาเพื่อให้เขาซื้อขายง่าย
ใช่ปรับ ใช่
ฤดูนี้เขาหายากอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเป็นฤดูฝนเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
มันเก็บกวาดยากอะนะ
แต่ราคาไม่ขึ้นราคาเหมือนเดิม50 บาท
มี ค่ะ ค่ะแล้วเนี่ย ถ้ามีลูกค้าทางบ้านสั่งเยอะๆส่งไหมคะ
ส่งครับ
ส่งต้องมียกเว้นจังหวัดไหนไหมไกลไหม ใกล้ไกลบวกค่าน้ำมันเนาะ
ครับผมใช่ใช่
อ๋อใกล้ไกลบวกค่าน้ำมันแล้วกี่กระสอบขึ้นไปส่งคะ
ถ้าเต็มคันก็คือ270กระสอบ แต่ถ้าลูกค้าใช้100ออเดอร์พ่วงก็คือ50กระสอบขั้นต่ำแต่ต้องของเฟซลูกค้าที่รอได้นะคะ
50กระสอบขั้นต่ำนะคะถ้าใครสนใจนะคะใบก้ามปูเนี่ยบอกเลยนะบางช่วงหายากมากเลยนะแต่ตอนนี้ปรับราคาลงมา50 บาทโอเคฝากเบอร์ไว้หน่อยค่ะ
085 ครับ
085
589
589
9104
9104 ค่ะถ้าท่านใดสนใจใบก้ามปูนะคะอันนี้ปลูกไม้ได้ทุกชนิดเลยนะคะสามารถเอาไปปนได้เลยแต่ถ้าบอนสีต้องใบก้ามปูล้วนๆนะคะ ขอบคุณนะคะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะไปกันต่อค่ะใบก้ามปูเยอะไม้ดอกไม้ประดับเยอะค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยจะมีใบก้ามปูมาวางจำหน่ายเยอะเลยนะคะถ้ามาวันเสาร์นะคะผู้ชมค่ะมาวันเสาร์เนี่ย ไม้ดอกไม้ประดับจะเยอะมากเลยนะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะมีประปรายนะคะดูค่ะผู้ชมค่ะ มีมะเขือพวงด้วยมีส้มจี๊ดด้วยทุกอย่างมีค่ะมาดูบอนสีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอุ้ยพี่นิคมมากี่อาทิตย์แล้วคะเนี่ย
มา2 อาทิตย์
นี่อาทิตย์ที่2วิตายแล้วส่วนบอนสีมาไกลนะเนี่ยพี่นิคม
มาไกลมาเที่ยวด้วยไงมาดูตลาด
มาดูตลาดนะคะก็แล้วอาทิตย์ที่ผ่านมาพอขายได้ไหมคะ
ก็ได้
ได้อยู่เนาะบอกเลยนะว่าตอนนี้บอนสีปังมากค่ะผู้ชมค่ะราคาไม่สูงจนเกินไปแล้วก็ราคาคือแบบตอนนี้การตลาดปังมากเลยอันนี้คืออะไรคะพี่เนี่ย
นี่รถ
อันนี้โรสนะคะโรสอย่างเงี้ยอันนี้กระถาง6 นิ้วนะคะ ไม้เริ่มจะโตมีหัวแล้วอย่างนี้เปิดราคาเท่าไหร่คะโรส
300ครับ
300 บาทแล้วนี่ล่ะคะ
เพชรบูรณ์ตัวหน้าแก่400
เพชรบูรณ์ราคา 400อันนี้คือมณีล้อมเพชรไหม
อันนั้นไม่ใช่ครับ
คืออะไรอ่ะ
นะ
สวยจังเลย
รุ่งโรจน์ครับ
แล้วตอนนั้นรุ่งโรจน์ราคาล่ะคะ
ราคาอยู่ ใจนั้นอยู่200
200 บาทแล้วตรงนี้ค่ะ สีเขียวนี่คืออะไรเอ่ย
อันนี้แรมจันทร์ครับ
แรมจันทร์ราคาเท่าไหร่คะ
ครับ แรมจันทร์อยู่300
300 บาท
ครับ
แล้วคุณพระล่ะคะ
คุณพระอยู่400
คุณพระ400 บาทนะคะตรงนี้คืออะไรเอ่ย
แสงตะวันครับ
แสงตะวันราคา
อยู่กระถางละ500
500 บาทและนี่ล่ะคะ
แสงจันทร์
แสงจันทร์ราคา
400 บาท
400 บาทค่ะร้านพี่นิคมนะคะผู้ชมคะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นไม้ rare item นะคะปี676มาถึง68เลยค่ะอันนี้จะมีหลายชนิดใช่ไหมคะ
ครับครับ
อันนี้คืออะไรเอ่ย
ท้องหลังพระครับ
ทองหลังพระ
ครับ
เปิดราคาเท่าไหร่คะ
เปิดอยู่ ไซส์ตัวนี้เปิดอยู่1,500
1,500 บาทอันนี้ใช่หมดเลยนะคะ
อันนี้ทองสุวรรณชาติครับ
ทองสุวรรณชาติก็ราคาเท่ากัน
ครับ 500ครับ
อ๋อ500 บาทอันนี้คือทองหลังพระนะคะและตรงนี้ล่ะคะ เนี่ยต้นเนี้ย
ตรงนี้แสงจันทร์
แสงจันทร์
ต้นละร้อยไอ้ต้นละ200
ไส้ ต้นละ200 บาทนะคะ
ครับผม
นี่ปีศาจแดงเหรอ
ปีศาจแดงแขก
แผงนะคะ
ครับผม
แผงเป็นหน้าแบบนี้นะคะราคาเท่าไหร่คะแผง
500 บาท
500 บาทแล้วอย่างนี้ล่ะคะ
ทั้งหมดทั้งหมดเลย ครับ
อันนี้500 บาทหมดเลยเนาะ
ครับผม
แล้วตรงนี้ค่ะ
Sunset Sky
Sunset Sky ราคาเท่าไหร่คะตอนนี้
100 บาท
100 บาทกระถาง6 นิ้วค่ะ
ครับผม
พี่นิคมขอดูต้นนั้นหน่อยดิ
ต้นนี้ริมนภา
นั่นแหละ ริมนภา
ครับ
อุ้ยสวยจังเลยพี่ โอ้ยสวยมากเลยมีริมนภามาต้นเดียวนะ
ครับ
อุ้ยริมนภาสวยจังเลยต้นนี้เปิดราคา
มีเท่าไรก็ไม่พอขายต้นละ200
200 บาท
ครับ
มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะ
ไม่พอ
โอ้ยสวยมากสวยมากค่ะริมนภาค่ะ ริมนภาผู้ชมค่ะสวยมากเลยเนี่ย โอ้ยตายแล้ว แล้วต้นนั้นล่ะต้นสีเขียวเหลืองอะ
ต้นนี้ธิดาพิกุลทองครับ
ค่ะ ธิดาพิกุลทองราคาเท่าไหร่คะ
500ครับ
500 บาทแล้วนี่ล่ะคะ
อันนี้กล้องธรณี
กล้องธรณีตอนนี้ราคา
ไซส์นี้ก็อยู่400
400 บาทโอ้ตอนนี้ราคาจับต้องได้แล้วนะ
ครับจับต้องได้
แล้วต้นใหญ่คืออะไรคะ
อันนี้ลูกไม้ผมซื้อเข้ามาครับ
อ๋อนั่นซื้อเข้ามานะคะก็จะมีไม้หลายอย่างหลายชนิดส่วนใหญ่แล้วจะเป็น rare item ทั้งนั้นเลยนะคะผู้ชมค่ะสวนนี้อยู่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะถ้าท่านใดสนใจค่ะแล้วก็ ที่นี่ก็ไม่ได้มาประจำเนาะ
ไม่ได้ประจำ
ไม่ได้ประจำนะคะฝากเบอร์ไว้ด้วยค่ะพี่
ก็มาเที่ยว 098
098
478
478
9153
9153 ค่ะใครสนใจบอนสีนะคะสามารถโทรสอบถามได้นะคะอยู่ใกล้อำเภออู่ทองก็สอบถามเส้นทางเข้าไปชมไม้ที่สวนได้แล้ววันอาทิตย์ไปที่ไหนไหมพี่
ไปที่วัดป่า
วั ดป่าอ๋อวันอาทิตย์นะคะใครอยู่ใกล้สุพรรณเนาะ
สวนกล้วย ครับผม
ก็ ไปเลือกซื้อกันได้ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะหลังวัดป่าอะไรเนาะ
ครับ ใช่ ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณพี่ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ไปกันต่อค่ะส่วนร้านถัดมาค่ะผู้ชมค่ะร้านถัดมาก็จะเป็นเฟื่องฟ้าเฟื่องฟ้าก็จะมีหลายไซส์หลายขนาดแล้วก็ดอกมีหลายสีแล้วก็ถัดมาค่ะ อันนี้เจ้าของไม่อยู่นะคะ ถัดมาก็จะเป็นไม้ด่างเนี่ยมีกวัก มีกวัก ด่างแล้วมีบอนกระดาษ แล้วก็มีเสน่ห์จันทร์ขาวสวัสดีค่ะอันนี้ร้านเดียวกันเหรอ
ร้านเดียวกันหมดเลย
อ๋ออันนี้ก็ใช่นะคะ เฟื่องฟ้ากระถางใหญ่ๆอย่างเงี้ยกระถางเท่าไหร่คะ
ถ้าไซส์นี้ม่วงขาว400 บาท
400 บาท
ค่ะถ้าพวกนี้350นะคะ
อ๋อมีหลายราคา
อันนี้50 บาทงั้น100
นี่50 บาทด้านนู้น
200 ค่ะมีหลายราคา
100มี 200มี 100 200 4 300 500นะคะอุ้ย
ค่ะ เป็นพันธุ์สาวิตรีก็มีพี่เนี่ยเขามีชื่อนะคะนี่นุจรินหวานเย็นอะไรพวกเนี้ยสาวิตรี
อืม อืม ค่ะส่วนใหญ่แล้วอ่ะเฟื่องฟ้าเขาก็จะมีชื่อเนาะมีชื่อแล้วบอนกระดาษตรงนี้ล่ะคะ
ค่ะ ค่ะอันนี้500ดักขาว
ต้นใหญ่ด่างขาว 500 บาท
มีรูปเต็มเลย500อันนี้กวักใบโพครีมสามสี500
500 บาทนะคะกวักใบโพครีม3 สี
ดักขาว
ด่างขาว
150
150 บาท
ค่ะนี่เสน่ห์จันทร์ค่ะ
เสน่ห์จันทร์ขาว
อันนี้ต้นเล็ก100
100แล้วก็300นะคะแล้วก็จะมีชวนชมไซส์เล็กอย่างนี้ล่ะคะ
อันนี้150อันนี้80 บาท
รับลูกค้าก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้ฝากเบอร์อยู่แล้วเนาะผู้ชมค่ะร้านนี้นะถ้าใครสนใจไม้ร้านนี้ก็จะมีไม้หลายอย่างหลายชนิดก็มาเลือกซื้อกันค่ะมีชวนชมหลายไซส์หลายขนาดเนี่ยไซส์ใหญ่ๆก็มีแล้วก็เสน่ห์จันทร์ไม้ด่างแล้วก็เฟื่องฟ้าค่ะก็ซอย8นะคะผู้ชมค่ะซอย8อย่างเงี้ยราคาเท่าไหร่นะ
ค่ะถ้ากระถาง6 80 บาทอะค่ะ
กระถาง6 80 บาท
ค่ะไม้ใหม่เลยอันนี้ 150
กระถาง 8 150 บาท
อันนี้300 200มีหลายราคา
มี หลายราคาโอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะไม่ฝากเบอร์นะคะผู้ชมค่ะเพราะว่าไม่ได้ส่งไปรษณีย์นะใครสนใจก็แวะมาชมกันเองค่ะส่วนตรงนี้สวัสดีค่ะ บอนสี อุ้ยบอนสีอันนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นไม้เก่านะคะ เป็นไม้เก่า แล้วอย่างเงี้ยเปิดราคายังไงคะเนี่ยขายยังไงคะ50 บาท50 บาททั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย50 บาททั้งนั้นเลยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นบอนเก่ามาวางขายประจำที่นี่ไหมคะ มาประจำไหม ไม่ได้มาเนาะไม่ได้มาประจำนะคะผู้ชมค่ะอันนี้เราจะไม่ฝากเบอร์เอานะ มาถ่ายให้ผู้ชมได้ชมนะคะว่าตลาดนี้มีอะไรจำหน่ายบ้างบอนสีเนี่ยเยอะมากเลยนะมีบอนคุณพระเนี่ยบอนเก่ามีหลายชื่อหลายชนิดเลยแต่ละแลจำชื่อไม้ไม่ได้นะคะก็แวะมาชมกันค่ะ
อันนี้หนุมานองค์พระพา
อมพระพรา
อันนี้
นาสวาหะอันนี้
นาสวาหะ
คืออะไรคะ
อันนี้ น่าจะ
แต่เขามีชื่อหมดแหละ
ไม่ชื่อค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวถ่ายละเอียดไม่ได้เดี๋ยวผู้ชมทางบ้านขอเบอร์ขอบคุณนะคะค่ะขอบคุณค่ะอันนี้ไม่ฝากเบอร์นะส่วนมาตรงนี้ค่ะบุษราคำมาเจออีกแล้วเสน่ห์จันทร์บุษราคำไซส์เด็กๆกระถางเล็กๆเนี่ย ใครที่แบบ ใฝ่ฝันว่าอยากจะเลี้ยงเสน่ห์จันทร์บุษราคำนะคะซึ่งเมื่อก่อนราคาจับต้องไม่ได้เลยนะคะราคาสูงมากแต่ตอนนี้ราคาเบาค่ะทุกคนสามารถเลี้ยงได้เป็นเจ้าของได้ ร้านนี้มีไซส์เด็กๆวางจำหน่ายให้เลือกซื้อนะคะ ไซส์เล็กๆเนี้ยกระถางเท่าไหร่คะ200 บาทราคาเริ่มต้นที่200เนาะเนี่ยราคาเริ่มต้นที่200 บาทนะคะเสน่ห์จันทร์บุษราคำค่ะผู้ชมค่ะเนี่ยโตมาสวยๆแบบนี้เลยนะเนี่ย สวยๆแบบนี้เลย แล้วมีไซส์ใหญ่ให้เก็บด้วยหลายไซส์หลายขนาดขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะไปกันต่อ ตลาดนี้นะคะมีไม้เยอะจริงๆนะคะผู้ชมค่ะตรงนี้ก็จะเป็นแคคตัสแคคตัสนี่ราคาเริ่มต้นที่10 บาท20 บาท30 บาท50 บาท80 บาท เนี่ย มีหลายชนิดหลายชื่อนะคะใครยังเลี้ยงแคคตัสอยู่ก็มาเลือกซื้อได้ นี่ก็จะเป็นไม้ ด่างหลายๆชนิด ถังทองก็มี อันนี้เหมือนหูกระจงเลยว่าแต่เขามีความด่าง ร้านนี้ก็จะเป็นไม้ด่างหลายๆชนิดค่ะเนี่ย ใครหาอะไรอยู่ อันนี้เป็นไม้ด่าง rare item ทั้งนั้นเลยนะคะ ไม้ด่างหายากทั้งนั้นเลย แล้วก็บางต้นเนี่ยราคายังหลายพันอยู่นะคะ ร้านนี้ก็มีจำหน่ายเช่นเดียวกัน เนี่ย วันนี้พาผู้ชมทางบ้านค่ะมาเดินอยู่ที่ตลาดปลาสวยงามฟิชวิลเลจเนี่ยตลาดเนี้ยเริ่มมีปอกมาวางจำหน่ายเยอะแล้วนะคะ สวนใหญ่นะคะจีนเริ่มเข้าไปเก็บแล้วนะคะ มีรูปทรงแปลกๆใบแปลกๆเยอะ มีดอกหน้าวัวด้วย อันนี้ยิ่งชอบ อันนี้ยิ่งเป็นไม้ที่สวยค่ะ พุทธรักษาดูค่ะ ดอกสีแดงแป๊ดดอกสีเหลืองพริก โอ้โห เจ้าพระคุณ ดกมาก พริกอะไรจะดกปานนั้น ดกมากเลยเห็นไหมคะ เป็นไม้ประดับได้ สีแดง สีเขียวเนี่ย เม็ดอ่อนจะสีเขียว พอแดงขึ้นมาแล้วสวยมากเลยเนี่ย แล้วก็เขาจะมี3สีนะคะ มีเขียวแล้วก็จะมาส้ม แล้วถึงจะไปแดง เนี่ยแล้วก็มีสีม่วง โอ้โห พริก ชอบจังเลยอะทานได้ด้วย ประดับได้ด้วย แล้วก็ออกมาแบบผลดกๆแบบนี้เลย ตรงนี้ก็จะมีโป๊ยเซียน นี่ก็จะมีอโกนิมาอยู่หลายชนิด เสน่ห์จันทร์ขาว โอ้โห สวัสดีค่ะ ใบก้ามปู อุ้ยบดละเอียดมาให้เลยนะคะ กระสอบเท่าไหร่คะ
90
90 90 บาทนะคะ อันนี้บดมาให้เรียบร้อย หมักมาเรียบร้อย
เป็นดินครับ
อ๋อ นี่เป็นดิน อ๋อ นี่เป็นดิน ดินใบก้ามปูอะนะ บินที่ไปเขี่ยๆใต้โคนอะนะ โอ้โห คุณภาพสุดยอดเลยนะเนี่ย
อันนู้นเป็นใบร่อน
อันนี้ใบร่อน อันนี้ดินเลยนะคะ 90 บาทนะ แล้วใบร่อนล่ะคะ เท่ากันไหมราคาเท่ากันไหม
คนน่าจะขาย120
120 บาทนะคะ โอ้ยเนี่ยถ้าใครหาดินปลูกอยู่นะคะ ก็แวะมาชมได้นะ ที่ตลาดมาทุกวันเสาร์ใช่ไหมคะ วันเสาร์วันเดียว
เสาเดียว
เสาร์อาทิตย์ เนี่ยมาได้เลยนะคะ ตลาดปลาสวยงามฟิชวิลเลจมาเสาร์อาทิตย์ได้เลยเนี่ย อันนี้เป็นใบร่อน เนี่ยพร้อมปลูกเลย โอ้โห สุดยอด สุดยอด 120 บาทเนี่ย ที่กระสอบละ 50 บาท ร้านแรกที่แลนพาชมก็คือ เขาแค่เก็บก้านๆออกนะคะ ก็ยังเป็นใบเต็มใบอยู่ อันนี้ถ้าใครสนใจก็แวะมาชมกันค่ะ มี 120 บาท แล้วก็ 90 บาท ขายดีนะคะ ตอนนี้บางช่วงหายากมาก ไปกันต่อ โอ้ยชวนชมเจ้าพระคุณ ชวนชมแล้วก็มีบอนสีอุ๊ยตายแล้วมีบอนสีหนึ่งเดียวในจักรวาลด้วยเลี้ยงนอกตู้สวยๆแบบนี้เลยชายชนนอกตู้ก็มีค่ะ เนี่ยดูชวนชม เนี่ยชายชนดูค่ะชายชนนอกตู้หนึ่งเดียวในจักรวาล อันนี้น่าจะเป็นหมอสีน้อย อันนี้เป็นชวนชม ด้านนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็นบอนไซนะคะเป็นร้านบอนไซบอนไซก็จะมีไม้หลายชนิดก็จะมีข่อย มีมะขามมีเฟื่องฟ้า ข่อยเยอะเลยอะ เนี่ย ใครชอบบอนไซค่ะกระถางเล็กๆจิ๋ว โพเจ็ดสีก็มี นี่โพเจ็ดสี ไปกันต่อ อันนี้เป็นดอกอะไรคะเนี่ย อันนี้บัวดินอ๋อนี่บัวดินบัวดิน60 บาทค่ะผู้ชมคะมีหลายสีมีชมพูมีเหลืองมีแดง ชมพูเหลืองแดง บัวดิน2 กระถาง100 บาทซื้อกระถางเดียว60 บาทค่ะตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ เกี่ยวกับการทำสวน แล้วถัดมาค่ะถัดมาก็จะเป็นกล้วยไม้ เป็นกล้วยไม้ เห็นไหมคะเนี่ย ต้นละ5 บาทอุ๊ยตายแล้ว ต้นละ5 บาทสายพันธุ์หวายนะคะตอนนี้ถูกมากสมัยก่อนนะราคาสูง ดูค่ะ ต้นละ5 บาทอุ๊ยตายแล้วถูกมากเลย <laughs> ถูกมากถูกมาก อันนี้ตระกูลช้างอุ้ยช้างก็15 บาทเองนะ อุ้ยช้างถูกมาก ใครอยากจะเลี้ยงเนี่ย
5 บาท 4ค่ะ
5 บาท ซื้อติดไปแปะต้นไม้แบบนี้ได้เลย
15 บาทเนี่ยเอาไปเกาะแบบนี้ได้เลยนะคะเนี่ยช้าง แล้วช้าง กล้วยไม้ตระกูลช้างเนี่ยเป็นไม้ที่หอมมากเลยนะอันนี้ส่งไปรษณีย์ไหมคะ
ส่งไปรษณีย์ได้
ส่งไปรษณีย์ได้ด้วยอุ๊ยตายแล้วส่งกี่ต้นขึ้นไปคะ
ถ้าเป็นออเดอร์นี้ก็คือตั้งแต่10ต้นขึ้นไป
10 ต้นขึ้นไปนะคะส่งไปรษณีย์นะเนี่ยแนะนำเลยค่ะตระกูลช้างเนี่ยเป็นกล้วยไม้ที่หอมมากแล้วก็สวยมากค่ะสวยมากแต่ตอนนี้ก็เลี้ยงง่ายใช่ไหมคะเลี้ยงง่ายออกดอกปีละครั้งเหรอหรือว่าออกเรื่อย
เอาออกดอกปีละครั้งค่ะ
ออกดอกปีละครั้งนะคะช้างเนี่ยใครชอบกล้วยไม้ค่ะ10 ต้นขึ้นไป10 กระถางขึ้นไปส่งไปรษณีย์นะมีหลายสีด้วยมีสีเนี่ยสีนี้ช้างส้ม เนี่ยช้างการ์ตูนอันนี้ช้างการ์ตูนเป็นรูปการ์ตูน ช้างกะ ช้างเผือก อุ้ยมีหลายช้างเลยขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะนี่เลยค่ะ
มาค่ะใครสนใจนะคะ
สอบถามได้สแกน
โทรสอบถามได้นะคะผู้ชมคะ 0931396526 ค่ะถ้าท่านใดสนใจนะแนะนำเลยนะเลี้ยง กล้วยไม้ต้องช้างเลยค่ะเป็นไม้ที่หอมมากหอมแล้วก็สวยดอกเขาจะเป็นช่อๆเป็นพวงๆนะคะออกปีละครั้งค่ะสอบถามได้ตามเบอร์ที่อยู่ใต้คลิปขอบคุณเจ้าของสวนนะคะขอบคุณค่ะไปกันต่อตรงนี้ก็จะเป็นแคคตัสค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเชื้อเห็ด ก้อนเห็ดเห็ดนางฟ้าเห็ดภูฐาน เนี่ย มีจำหน่ายทุกอย่าง10 บาทนะคะก้อนละ10 บาทถูกมากร้านนี้ก็จะมีนี่ ชวนชม โอ้ไม้ดอกไม้ประดับ นี่ชบาสวยจังเลยค่ะผู้ชมคะดูชบาค่ะ สวยมากดอกสีเหลือง แล้วก็ดูช่อดอกเขาค่ะ ช่อดอกสวยมาก สุดยอดเลยสุดยอดเลย สุดยอดเลยดอกชบา ตรงนี้ชบาทางนั้นเลยนะคะสีเหลือง สีเหลืองสีชมพู เหลืองอ่อนเหลืองเข้มชมพูโอรสแดงค่ะ มีหลายสีเลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโป๊ยเซียน มะพร้าวสับ ตรงนี้ก็จะเป็นบอนสี แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไม้ด่าง กล้วยโนโนะก็มีเห็นไหมคะ ดูไม้ด่างค่ะดูไม้ด่าง ไม้ด่างก็จะมีหลายอย่างหลายชนิด โอ้โห เนี่ยต้นละ100 บาทเห็นไหมคะ เมื่อก่อนแตะไม่ได้เลยนะคะสวยมากเลย แต่ละต้นสวยๆ พาผู้ชมเดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะพาชมบาร์ตลาดนัดเห็นไหมคะคนเยอะนะวันนี้ ครึกครื้นอยู่นะ เพราะว่าวันนี้ค่ะ <laughs> วันนี้แลนแลนมาถึงที่นี่สายค่ะมาถึง10 โมง ทีนี้พอเรามาสายๆเราก็จะเห็นผู้คนออกมาเดินจับจ่ายซื้อต้นไม้กันเยอะตรงนี้จะเป็นผักสวนครัวนะคะผักสวนครัวก็จะมีเนี่ย ชีใบเลื่อยมะกรูด พริกขี้หนูสวนผักแพรว สะระแหน่ นี่กะเพราโหระพาพริกแค มีครบนะคะ มะเขือก็มี กระชายก็มีค่ะ เนี่ยใครหาผักสวนครัวนะคะ หาผักสวนครัวไปปลูก เก็บทานได้ปรุงอาหารได้ แวะมาได้นะคะ ที่นี่มีค่ะมะละกอก็มี แล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไม้ด่างโอ้ไม้ด่างสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดูไม้ด่าง เรามาเดินอยู่ตลาดนัด ต้นไม้อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ วันนี้ เนี่ยมีกล้วยไม้เป็นกำๆมาวางขายด้วย กำสวยๆกำใหญ่ๆ10 บาท แล้วด้านนี้ก็จะเป็นปลาสวยงามนะคะ มีปลาสวยงามด้วยนะเพราะว่าตลาดนี้เป็นตลาดปลาสวยงามนะคะเมื่อก่อนตลาดเนี้ย จะเยอะมากเลยแต่ปัจจุบันนี้ก็ยังมีนะคะมีเป็น10 10 ร้าน20 ร้านอยู่ค่ะใครที่ จะหาปลาสวยงามไปเลี้ยงนะคะก็แวะมาได้นะคะตลาดเนี้ย ปลากัดปลาสวยงามปลาเงินปลาทองปลาคราฟหางนกยูง หลายชนิดหลายอย่างค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะส่วนด้านนี้ ก็จะเป็นไม้ด่างไม้ด่างที่นี่มีเยอะนะคะ ใครหาอะไรอยู่อะแลนว่ามาที่นี่ได้ครบค่ะโอ้นี่ขายดีค่ะ เจอเบลล่า แล้วก็มีกล้วยไม้ดินแล้วก็กุหลาบเนี่ยดูแคทริยา กล้วย กุหลาบเนี่ยที่ออกมาตั้งตรงนี้ลูกค้าเลือกแล้วนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย กุหลาบตอนนี้สวย กุหลาบเดี๋ยวนี้สวยทุกฤดูกาลเลยค่ะเนี่ยกลีบดอกสลับซับซ้อนมากเลยค่ะสวยมาก ตลาดนี้มีครบค่ะเนี่ยกล้วยไม้สายพันธุ์ต่างๆ อันนี้จะเป็นสายพันธุ์แคทริยาก็จะมีหลายสีค่ะ หาอะไรกันอยู่กล้วยไม้เนี่ยตอนนี้ช้างต้นเล็กๆราคาถูกๆมีมาวางจำหน่ายเยอะเลยนะคะ โชคเก้าชั้น โชคเก้าชั้นสีเขียวนะคะอันนี้คือไปเลี้ยงเป็นไม้มงคลนะคะใครที่งบน้อยแต่อยากจะเลี้ยงโชคเก้าชั้น ก็สามารถมาเลือกซื้อได้เนี่ยสีเขียวนะคะอันนี้เป็นโชคเก้าชั้นเขียว3ต้น100 บาทถ้าซื้อต้นเดียวราคา40 บาทค่ะ มีทุกอย่างจริงๆไปกันต่อ อาจารย์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์มาทำอะไรคะ
หาเก็บกล้วยเก็บอะไรไม้
อาจารย์โชคเก้าชั้นเต็มสวนแล้วยังมีที่ปลูกอีกเหรอคะ
มี
อีกเยอะอีกเยอะ
มีที่ซื้อใหม่ไม่เยอะ
ค่ะ
ยังขาดอยู่
ค่ะผู้ชมค่ะพอดีว่ามาเจออาจารย์แบนค่ะ เจ้าของสวนโชคเก้าชั้นค่ะ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบคลิปค่ะ ตามกันต่อนะคะกับ EP ต่อไปค่ะสำหรับ EP นี้ก่อนจากกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ